สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวไปทางด้านของอุซุยเทนเงินร่าง damage นะจะเป็นร่างแรกจะเป็นตัวของร่างแรกก่อนจะเป็นร่างนี้ ว่าข้อดีข้อเสียของตัวละครนะว่ามันน่าปั้นอะไรยังไงหรือเปล่านะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ เข้ามาแรกๆเหมือนกันนะแล้วก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนอาจจะเมินนะแต่ว่าข้อดีของพี่แกก็ยังพอมียังพอเล่นได้นะแต่ว่าอาจจะเล่นได้เฉพาะทีมหน่อยนึงก็เลยอาจจะไม่คุ้มในการปั้นนะก็พิจารณาเอาเองแล้วกันนะโอเคก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะได้เป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูการทางด้านของอุซุยเทนเงินนะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเหมือนกับมุยจิโร่คลิปเมื่อวานเลยก็เหมือนว่าเป็นตัวละครทางเลือกละกันนะว่าถ้าใครแบบสุ่มได้เยอะๆหรือไม่ก็แบบว่าอยากปั้นแบบตัวนอก meta นะก็สามารถปั้นได้เช่นเดียวกันนะซึ่งข้อดีของตัวละครนี้นะก็คือเป็นตัวละคร damage ที่มีความถึกแล้วก็เป็นทำ CC ได้ในตัวเดียวกันนะเหมือนว่าแบบโยกได้หลายหลายตำแหน่งอะหลายทางหน่อยนะก็คือแต่ว่ามันอาจจะไม่สุดหน่อย damage อาจจะไม่ได้แรงหวือหวาขนาดนั้นแล้วก็อาจจะไม่ได้ถึกมากมายขนาดนั้นแล้วก็ CC อาจจะไม่ได้แบบเวอร์เวอร์อะไรขนาดนั้นนะเหมือนว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเขาเรียกว่าลูกเป็ดเหรอเป็ดเขาเรียกว่าเป็นเป็ดใช่ไหมที่แบบว่าเก่งเหมือนเก่งหลายๆทางอะแต่ว่าไปไม่สุดอะประมาณนั้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนตอนนี้อุซุยผมอยู่ที่1ดาวฟ้านะสามารถปั้นขึ้นได้อีกแต่ว่าเราต้องใช้ ทรัพยากรไว้อัพตัวอื่นนะก็เลยเอามาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าส่วนตัวผมก็เอามันไว้ในทีมรองแล้วกันแล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่ไว้ ไต่หอธาตุลมประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาดูการทางด้านของอุซุยนะ skill ที่1นะแบบฟอร์มที่1นะคำรามนะใช่ไหมไม่น่าจะชื่อว่าคำรามนะถ้าจำไม่ผิดขออ่านเป็นเลเวล3เลยแล้วกันนะก็คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด 150% แล้วก็ สร้าง damage เพิ่ม 30% ใส่ศัตรูที่ HP มากกว่า 60 นะแล้วก็มีโอกาส 40% เนี่ยลดทางด้านของ cri rate คู่ต่อสู้ 10% นะนี่อันนี้คือจะเป็นการเหมือน debuff หมู่ใส่คู่ต่อสู้นะและซึ่งโอกาสติดเนี่ย 40% ต่อให้ เขาเรียกว่าอะไร debuff อาจจะไม่ได้ดีนะแต่ว่ามันเอาไว้เล่นคู่กับตัวละครอื่นๆที่แบบว่าต้องเน้น debuff ได้นะเช่นกิวทาโร่เป็นหลักนะนี่ ทางด้านของกิวทาโร่เนี่ยก็คือจะเป็นตัวละครที่ยิ่งศัตรูมี debuff เยอะเนี่ยยิ่ง กิวทาโร่เนี่ยยิ่งตีได้แรงขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถึงบอกว่ามันเป็นตัวละครที่อาจจะ เฉพาะเจาะจงสำหรับบางทีมนิดนึงแล้วกันนะมา ส่วนทางด้านของ skill ที่2นะเพิ่ม Attack 30อัน <laughs> ขออ่านไปเลเวล3แล้วกัน Attack 40 HP 20 แล้วก็ Speed 15 นั่นเองนะโอเคถัดไปจะเป็นทางด้านของ ulti นะแบบฟอร์มที่5ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไรนะอ่ะมาเลเวลที่3นะคือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแถวหน้าแล้วก็แถวกลางนะ 207% แล้วก็มีโอกาส 55% ทำให้ศัตรูติด stun นะ 55% ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะผมว่าโอกาสถ้าเกิน 50เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าหวังผลได้ประมาณนี้แต่ว่ามันอาจจะติดทางด้านของอากาศะนะแต่ว่าในเกมเนี่ยตัวละครที่กัน CC ได้ก็น่าจะมีแค่อากาศะแล้วมั้งนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วก็จะสร้างโล่ 40% ของ HP ตัวเองนะนี่จะเป็น shield ก็ถือว่าเป็นตัวละคร damage ที่ผมบอกว่าเป็นตัวละคร damage ที่มีความถึกในตัวนะนี่จะเป็นอันนี้แล้วก็อันบนจะเป็น CC นะเห็นไหม skill 1ก็ CC skill 1ก็ debuff นี่ skill 2ก็ debuff ด้วยแล้วก็ CC ด้วยถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องพอสมควรแต่ก็อย่างที่บอกไปนะว่าอาจจะไม่สุดมาก มาถัดไปจะเป็นทางด้านของ passive นะก็คือเมื่อเริ่ม turn แต่ละ turn เนี่ยถ้าตัวมันอันเนี้ยมันเขียนว่าเมื่อตัวมันเองมีเลือดไม่ต่ำกว่า 30 ก็แปลว่ามันต้องมีเลือดมากกว่า 30เนาะอันนี้คือตามความเข้าใจผมนะมันบอกว่าถ้ามีเลือดไม่ต่ำกว่า 30 จะได้คี 20% มิฉะนั้นจะได้ Attack 30% ถ้าในความคิดผมนะถ้าเลือดมากกว่า 30 เนี่ยจะได้คีแต่ถ้าเลือดต่ำกว่า 30 เนี่ยจะได้ Attack อ่ะต่อเนื่อง1 turn อันนี้คือน่าจะถูกนะก็คือทุก turn นะนี่คือทุก turn ก็คือ buff อาจจะสลับปรับเปลี่ยนได้ประมาณนี้อยู่ที่เลือดของตัวเราเองนะ มาอันสุดท้ายก็นี่ประมาณนี้ HP Attack Speed แล้วก็คีมา ไอเทมที่เราใส่ก็เป็นเซตเดียวกับมุจิโร่เลยเป็นทางด้านของเซตของกิยูแล้วก็ rune ก็เหมือนกันเป็นทางด้านของฮอตเขาเรียกว่าฮิวเลือดทุก turn แล้วก็เมื่อฆ่าศัตรูมีโอกาสเพิ่มพลังโจมตีให้ทีม แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นทางด้านของเจาะเกาะกะคิ damage นั่นเองนะส่วนทางด้านของเคนโดนะอันนี้ก็ไม่ได้ใส่นั่นเองนะแต่ถ้าใครอยากปั้นแบบสุดๆก็สามารถ ทักมาขอแนวทางได้แล้วกันเดี๋ยวค่อยหาให้อีกทีหนึ่งมาส่วนทางด้านของอาวุธ EX นะถ้าปลดขั้นแรกก็คือแบบฟอร์มที่1เนี่ยสร้าง damage แรงขึ้นเป็น 157% ส่วนถัดไปถ้าเป็นเลเวล10นะก็คือเมื่อเลือดต่ำกว่า 30เนี่ย จะได้ damage resist 20% ต่อเนื่อง2 turn เอฟเฟกต์นี้มีผลน่าจะมีผลแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ ไม่สามารถถูกลบล้างได้ ถัดไปจะเป็นทางด้านของเลเวล20 เพิ่ม speed นะต่อไปเลเวล30นะก็คือ สร้าง damage แรงขึ้นเป็น 220% ประมาณนี้ทางด้านของคอมมาก็ใส่เหมือนกับมูจิโร่ในคลิปเมื่อวานเลยก็คือเอา rune ของเอาของตัวอื่นมาใส่นะประมาณนี้ส่วน skin ตัวล่างนี้ไม่มี skin นะมาเดี๋ยวก่อนจะไปตี test damage เดี๋ยวขอพูดก่อนอีกอันนึงก็คือในเรื่องของทีมเฉพาะของตัวมันนะ เท่าที่ผมดูเนี่ย ด้วยความที่ตัวมันเองเนี่ยมี CC แล้วก็มีอะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็มันจะเป็นทางด้านของมีโอกาสติดใช่ไหมอย่างเนี้ยมีโอกาส 40% ที่จะลดคีคู่ต่อสู้ทั้งหมดมีโอกาส 55% ที่จะ stun นะซึ่งมันเหมาะกับร่างแท้งเลยเหมาะกับเทนเงินร่างแท้งนะซึ่งอุซุยร่างแท้งเนี่ยมันจะเป็นทางด้านของการเขาเรียกว่าลด debuff resist คู่ต่อสู้ 1% นะทุกๆเหมือนทุกๆการโจมตีประมาณเนี้ยซึ่งถ้าเราเอา มาไว้กับทีมของเทนเงินร่างแท้งเนี่ยมันจะทำให้ CC กับ debuff ของเทนเงินเนี่ยติดได้ง่ายขึ้นอ่ะแล้วก็มา combo กับทางด้านของกิวทาโร่นะซึ่ง ulti เนี่ยถ้าศัตรูติด debuff ยิ่งเยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยกิวทาโร่ก็จะสามารถ ulti ได้ค่อนข้างแรงขึ้นเท่านั้นนะ อันนี้คือตัวที่ผมมองว่ามันสามารถ combo กันได้นะก็คือจะเป็นเทนเงินร่าง damage เทนเงินแท้งแล้วก็กิวทาโร่ซึ่งอีก2ตัวก็อาจจะเอาเป็นตัว support แล้วก็เอาเป็นตัวอื่นให้มันครบ comp ทีมอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับ combo ส่วนทีมที่เราจะเอาไปวันนี้ก็เหมือนกับของเมื่อวานเลยก็จะมีกิวทาโร่ด้วยนะก็เอามาไว้เป็น combo กันนั่นแหละซึ่งอีกอันนึงเดี๋ยวผมขอเอาเป็น อันนี้ออก แล้วก็เอาเป็นอุซุยร่างนี้มาแทนนะจะได้เป็นเหมือน combo กัน3ตัวส่วนอีก2ตัวก็เอาเป็นชิโนบุกับเลนแท้งมาเป็นตัวเป็น sup กับเป็นอีก1แท้งที่ช่วยประคองทีมแล้วกันอ่ะประมาณนี้ นี่เดี๋ยวจะไปให้ดูแล้วก็ทีมที่จะไปตบตอนนี้พลังเราอยู่ที่2.5 ล้านนะก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเอาใครอ่ะเริ่มจากคุณบาบูมทีเฮดนะบาลาบูมใช่ไหมบาลาบูมทีเฮดนะก็พลังอยู่ที่2 ล้าน 2 ล้าน 5ของเราอยู่ที่2 ล้าน 5เช่นเดียวกันนะ มา อันนี้คือเราเป็นตัวต้องบอกว่าเป็นตัวไก่3ตัวนะซึ่งก็จะมีตัวหลักอยู่แค่2ตัวนี่แหละที่เป็นเลนกับชิโนบุ มา อีไปแล้วก็เทนเงินทุบเข้าไป 1.1 ล้านนะ1,100,000เกือบ1.2 ล้านนะแรงมากนะอันนี้น่าจะ stun ตั้งแต่ของกิวทาโร่เนาะถ้าจำไม่ผิดนี่แล้วก็นี่เป็นการลดต้านคีคู่ต่อสู้เนี่ยนะ1 2 3 4ตัวนะ4ตัวนี้ติดลดต้านคีหมดเลย ไม่ถือว่าโอกาสสูงอยู่นะ มากิวทาโร่อ้าวไม่ได้ ulti ด้วยเวรกรรม มาปาดเข้ามา อันนี้เราโดนลดพลังโจมตีด้วยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บโดนโล่ไปอีกเวรกรรม อันนี้คือติด stun นี่นะ เอ้ยมันถือว่าติดค่อนข้างถี่อยู่นะผมว่า เลนโกคุ โอ่งเข้าไป โนกระถาเลนโกคุ แต่ทีมเรานี่โดนลดพลังโจมตีทั้งทีมเลยนะ <laughs> ปั๊บอัพเข้ามา ทำโยฝั่งนู้นฮิวมา ปั๊บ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  นี่500,000กว่า ไอ้50,000ดิไม่ใช่500,000น่าจะ50,000มาปาดเบิร์ดมาปั๊บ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  stun ทั้งทีม stun ไป2ฮัลโหล เฮ้ยมันอาจจะเยอะไปหน่อยนะสำหรับเอามา test กับทีมนี้ แต่ทางด้านของ CC เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างแจกหนักพอสมควรนะ เป็นตัวที่มีแจก CC 1 กับ debuff 1 นะ นั่นแหละมันเหมือนเป็นตัวอวยมากกว่านะเอามาอวยตัวอื่น ผ่านเข้ามาตีเข้าไป ตีเข้ามา แทงแทง เดี๋ยวเราดู ulti อีก turn หนึ่งแล้วกัน ปั๊บโอ้โดนใบ ผมว่าเราน่าจะโดนหนักไปนี่ล้างโดนล้างซีซีมาแล้วก็ตีระเบิดไป เห็นไหมมันจะเห็นได้นะว่าเนี่ยโดนลดต้านคีเอ้โดนลด cri rate อย่างต่ำเนี่ยเหมือนแทบจะครึ่งทีมเลยนะที่โดนแต่ละรอบเนี่ย เป็นอีกหนึ่งตัวแจก debuff ที่ผมว่า work อยู่นะ ผมอยากทำอยู่นะทีมที่แบบว่า อวยกิวทาโร่อ่ะ <laughs> ไม่ได้อวยเทนเงินนะอวยกิวทาโร่ก็คือจะเป็นทีม debuff นั่นแหละ อวยกิวทาโร่ล้วนๆเลยเพราะส่วนตัวผมก็ชอบกิวทาโร่เหมือนกัน ปาดเข้าไป ชิมโนกระทาเรนโกคุ โป่งเข้าไป200,000นะถึกอยู่นะไม่ใช่ว่าเป็นตัวไก่กานะผมว่ามันถึกพอสมควรเลยเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ ตีระเบิด ตี เนี่ยแล้วจะเห็นได้นะนี่ passive อันหนึ่งนี่เพิ่มคี นี่ เพิ่มคีอันนี้เมื่อเลือดมากกว่า 30% เพิ่มคีถ้าเลือดต่ำกว่า 30 ก็จะกลายเป็นการเพิ่ม Attack แทน อันนี้ไม่น่าจะชนะนะดูจากสภาพ ขออนุญาตกดข้ามนะเดี๋ยวเราไปดูทีมที่มันอ่อนกว่านี้หน่อยแล้วกัน มาก็ damage ทำไปได้ที่2.5 ล้านนะถือว่าเยอะพอสมควรอยู่ มาเดี๋ยวเรามา ให้น้อยลงกว่านั้นหน่อยแล้วกันเอาสัก คนนี้แล้วกัน2.3 ล้านนะน้อยลงมาหน่อย มาชิระบุแทงปั๊บ ระเบิดเข้าไป แล้วก็กิทาโร่ตันแล้วก็กิยูไม่ใช่กิยูเทนเงียนทับ890,000นะเกือบ 900,000อยู่นะแรงแรงเอาเรื่องอยู่ ถ้าปั้นสุดๆเนี่ยผมว่ายังไงก็แรงนะเอาจริงทุกตัวละครอ่ะปั้นสุดคือมันเก่งหมดแหละ ตีเข้าไปแล้วก็ทำให้ศัตรูติดเขาเรียกว่าลด debuff นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของอุซุยรอบที่2 ulti นะว่าจะ stun แนวหน้าได้กี่ตัว แนวหน้าแถวกลางอ่ะ กิทาโร่ปาดไปก่อนปั๊บ300,000กว่าเกือบ400,000แล้วก็เทนเงียนปั๊บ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  อ่ะ stun 2ตัวนะ อ่ะ มันเอาเรื่องนะ บอกแล้ว damage ไม่สุดแต่ว่า ได้ความป่วน ได้ความป่วน เนี่ยมีทั้งลด attack คู่ต่อสู้เนี่ย ไม่ใช่ลด attack ตัวมันไม่มีลด attack มันจะ ตัวมันมี stun stun กับทางลด cri rate เนี่ยพอเรา stun ได้ก่อนเนี่ยกิยูเขาจะตีไม่ได้ ulti ก็ไม่ได้นะ skill เนี่ย มา แล้วจะมีโล่ของตัวเองเนี่ย หนาๆ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วเราดู ulti รอบที่2รอบนี้น่าจะพอได้ฉายแสงอยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะระเบิด800,000กว่า อันนี้โดนลด damage นะ800,000กว่า ถ้าไม่โดนลดเนี่ยผมว่ามี900,000เอาอีก โอ้ยโดนซีซีเวรกรรม สวยแล้วสวยแล้ว อด ulti เลยทีนี้ เวรกรรม อ่ะ เสียดายเว้ย กียูมันปาดมันกระโดดทุบเก็บไปทีละตัวทีละตัวเลย ถึงว่าแหละในอนาคตเขาถึงใช้เป็นทางด้านของมีโอกาสล้าง CC ให้กับพวกตัว damage นะ เพราะถ้าตัว damage โดนใบโดนอะไรเนี่ย มันก็ ulti ต่อไม่ได้เนาะ เข้าใจแล้วว่าทำไมในอนาคตเขาถึงบอกว่าให้เอา คัมภีร์ล้าง CC ต้นเกมเนี่ยมาใส่ให้พวกตัว damage ด้วยนะ ก็คือพวกตัว damage เนี่ยไม่ต้องเอา damage จ๋ากันขนาดนั้นนะ เอาเป็นแบบพวก ล้าง CC ด้วยถึงจะดีนะ เพราะเหตุอย่างนี้นี่เอง จิ้มเข้าไป อยากเห็น ulti รอบที่2อีก ต้องรออีกรอบนึงนะ แต่ว่าเลนแท้งเรานี่แท้งแบบยับยับเลย อ่ะ ทุบเข้าไป 890,000 ตายไปอีกหนึ่ง มันกระโดดทุบทีแรงใช่เล่นนะเว้ย ไม่ใช่เบาๆนะ โดนใบอีกแล้ว นี่เราโดนใบ2รอบติดเลย อ่ะ ปาดเข้ามา แล้วชิโนบุเรา speed ช้ากว่าด้วยนะ ผมว่าชิโนบุผมก็ใส่ speed เยอะอยู่นะ ทำไมมันช้าจังเลย อาจจะต้องไปใส่คัมภีร์ speed เพิ่มขึ้นมานะ ต้องหา skill speed ใส่ให้ชิโนบุซะแล้วมั้ง เพราะชิโนบุใส่เป็นการล้าง เขาเรียกว่าอะไร heal แล้วล้าง CC นะ ถ้า speed มันช้าแบบเนี้ย มันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องไปหา up speed ปั๊บปั๊บ เข้ามา ชิโนบุ ทิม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  มากระโดดทุบ 700,000 โอเค ไม่โดน CC เธอน่าจะได้พอได้ฉายแสงหน่อย โห ไม่โดน CC แต่โดนแบบ debuff ลด attack แล้วก็โดนลดเต็มเลย ไป โดนซีซีหนักมากนะดูดิ โดนตัด heal โดนลด speed โดนลด attack อีก มาชิโนบุ buff มาหน่อย แล้วก็เอาฝั่งนู้นก่อน oh no อย่างนี้เท่ากับว่าเราตีไม่เข้าเลย ปั๊บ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 โอเค ตีไม่เข้าจะได้ซีซีอยู่ แล้วก็โดนทิ่มมา ว่าชนะไหม <laughs> เริ่มดูไม่ออกแล้วว่าจะชนะหรือเปล่านะทีมนี้ แทงแทงมา ไม่เข้า แต่กียูนี่ก็โดน stun ไปยาวๆนะ2 turn ปั๊บปั๊บจบ turn จบ15 turn นะ ตัวละครเขาเหลือเยอะกว่านะ damage เราทำไปได้ที่400,000เอ้ยไม่ใช่400,000 4.6 ล้านเกือบ4.7 ล้านนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่าหลักๆเนี่ยอันเหมือนจะได้ damage จากตี skill 1ซะมากกว่านะ เพราะ ulti นี่ไม่ค่อยได้ ulti เท่าไหร่เลย <laughs> skill 1เนี่ย damage แรงนะ ผมว่าเนี่ย125%เนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรเลย ก็อย่างที่บอกนะว่าตัวมันเนี่ยไม่ใช่ตัว damage ที่แบบว่าหวือหวามาก ส่วนมากจะเป็นแบบประมาณว่าเหมือน damage รองแนวแบบ CC debuff อะไรประมาณนี้หน่อยนะ ก็คือก็อาจจะได้ประมาณนี้แหละ อาจจะไม่ได้แบบสุดอะไรขนาดนั้นนะ โอเค ก็คลิปวันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะ ก็ก่อนจากกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะ จะได้เป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม